ครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องใต้แผ่นเพลทนะครับหลังจากที่เราติดแผ่นเพลทไปแล้วนะครับผมแล้วก็ระวางอาเสเรียบร้อยทีนี้จะมีช่องว่างระหว่างหัวเสากับแผ่นเพลทนะครับผม ก็อาจจะมีหลายท่านสงสัยนะครับเพราะว่ามองเห็นผมหลายวันแล้วนะครับก็เลยถามว่าทำไมเราปล่อยไว้อย่างนี้หรือเปล่าครับอันนี้ผมมาตอบให้คลายความสงสัยนะครับระหว่างแผ่นเพลทเนี่ยกับหัวเสาเนี่ย ของผมจะปล่อยไว้ประมาณห้าเซนนะครับแต่บางต้นเนี่ยระดับหัวเสาอาจจะต่ำก็อาจจะมีมากกว่านั้นนะครับผมแต่ทีนี้เราก็จะเกลาทั้งหมดนะครับคือทุกต้นนะครับจะเกลาด้วยนอนชิงปล่อยไว้ไม่ได้ แต่การที่เรายังไม่เกลายังไม่อุดนะครับผมเพราะว่า เรายังทำงานโครงเหล็กยังไม่เสร็จนะครับคือเราขึ้นอาเสแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่ว่าพวกอาเสพวกโครงหลังคานะครับโครงเหล็กเราขึ้นยังไม่เรียบร้อยนะครับเราก็ คือเราบอกเราก็ทำงานช้าหน่อยนึงนะครับผมก็เลยดูว่าเอ๊ะทำไมยังไม่ปิดสักที การที่เราขึ้นโครงหลังคายังไม่เสร็จผมจะยังไม่เกลานะครับคือแล้วแต่วิธีทำของช่างแต่ละท่านนะครับคือของผมเหตุผลนะครับที่ยังไม่เกลานี่ก็เพราะว่า เราขึ้นโครงเหล็กยังไม่เต็มนะครับไม่ครบเนี่ยแล้วก็เรายังไม่ได้เชื่อมแข็งหัวเสานะครับผมพวกหัวเสาพวกรอยต่อของเหล็กอาเสพวกนี้เราจะเชื่อมแข็งหมดนะครับ การเชื่อมแข็งนั้นมันต้องใช้เวลาเพราะว่าจุดเชื่อมบ้านหลังนี้เนี่ยมีเยอะมากครับเสายี่สิบสี่ต้นรอยต่อของอาเสอีกร้อยกว่าเมตรนะครับผม ก็เลยทำให้จุดเชื่อมมันเยอะนะครับทีนี้ถ้าเรามัวมาไล่เชื่อมเต็มนะครับงานโครงหลังคาข้างบนเราก็อาจจะยังไม่ขึ้นเราต้องเลย ช่างที่ชำนาญเนี่ยขึ้นตัวขึ้นโครงนะครับขึ้นโครงไปก่อนแล้วก็เราก็เชื่อมเชื่อมแค่อยู่นะครับเดี๋ยวเวลาเชื่อมแข็งเนี่ยเราจะทีมงานเรามาช่วยอีกนะครับผม เนี่ยครับเรายังไม่เชื่อมแข็งอย่างนี้นะครับปืนเหล็กเส้นเราเนี่ยจะมีทั้งหมดหกเส้น เหล็กแกนเสานะครับผม ทีนี้ เราก็จะโผล่ขึ้นไปข้างบนเนี่ยสี่เส้นริมนะครับผมส่วนไอ้สองเส้นเราจะวิ่งขึ้นแค่ชนนะครับผมชนแผ่นเพลททีนี้เราก็จะมีการเชื่อมท้องนี่ครับลักษณะนี้เลยแผ่นเพลทที่จะอยู่นะครับผมถ่ายดูใกล้ๆเลยนะครับผม เนี่ยครับลักษณะการทำงานของเราก็จะเป็นลักษณะนี้แค่มีช่องว่างเราจะได้แหย่ลวดเชื่อมเข้าไปได้ครับเพราะฉะนั้นเลยต้องมีช่องว่างถ้าไม่มีเราก็ต้องแยกออกนิดนึงนะครับผม เพราะว่าระดับหัวเสาอาจจะไม่เท่ากันถ้าต้นไหนที่มีช่องว่างเยอะเราอาจจะต้องเสริมปลอกกันนะครับผมก่อนที่เราจะเกลานอนทิ้งนี่ครับ เราก็จะไล่เชื่อมแข็งอย่างนี้พอดีช่วงนี้ช่างผมน้อยนะครับก็เลย ไม่ไม่มีช่างที่มาไล่เชื่อมแข็งคือเราต้องเชื่อมแข็งทุกจุดนะครับ สาเหตุที่เรายังไม่อุดไม่เกลานะครับเราจะต้องเชื่อมแข็งก่อนนะครับเชื่อมทั้งบนทั้งล่างท้องเพลท ทุกจุดนะครับ เพราะว่าถ้าเราอุดปูนไปแล้วนะครับเราเกลาปูนไปก่อนเนี่ยเวลาเราขึ้นโครงหลังคายังไม่เสร็จเนี่ย มันอาจจะทำให้โยก โยกนะครับในเมื่อโครงเหล็กมันโยกนี่มันอาจจะแตกได้นะครับผมเนี่ยครับลักษณะนี้เลยนะครับ ทีนี้การเชื่อมแข็งเราก็ต้องใช้คนอีกหลายคนนะครับหัวเชื่อมก็ประมาณ สามสี่ หัวนะครับ เพราะว่าถ้าเชื่อมคนเดียวเนี่ยไม่ทันในนี้คือการประกอบประกอบขึ้นไปก่อนนะครับเราประกอบโครงขึ้นไปก่อน เพื่อช่างที่ชำนาญขึ้นโครงจะมีน้อยคนนะครับผมในการขึ้นโครงทรงปั้นหยานี่ครับรอยต่อของเหล็กทุกตัวนะครับของอาเสของจุดเชื่อม ที่เรายังไม่เชื่อมนะครับคือเราก็จะไล่เชื่อมแข็งให้หมดนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็เลยยังไม่เกลาหัวเสานะครับเนี่ยครับการขึ้นโครงเนี่ยยังขึ้น คือยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าถ้าเราเกลาหัวเสาเราถึงเราเชื่อมแข็งแล้วเราเกลาหัวเสาก็อาจจะมีแตกนะครับมีนอนทิ้งแตกหัวเสานะครับ เราก็เลยยังไม่เกลานะครับ ครับเนี่ยครับวิธีการทำงานของเราก็ประมาณนี้นะครับ ว่าสาเหตุทำไมเราถึงยังไม่ไม่เกลาไม่อุดหัวเสาปล่อยไว้ไม่ได้ครับยังไงต้องอุดนะครับหัวเสาแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้อุดนะครับผม ต่อเพื่อคลายสงสัยนะครับสำหรับบางท่านที่ยังเดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไม่ดูขั้นตอนการเกลาการอุดด้วยนะครับผม